วิธีพับฟักทองวันฮาโลวีน ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นจากนั้นพับเป็นมุมสามเหลี่ยมตัดส่วนที่เกินออก ขั้นตอนแรกให้เราพับเป็นมุมสามเหลี่ยมไขว้กันในลักษณะนี้ จากนั้นเปิดกระดาษออกแล้วพับครึ่ง ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดกระดาษออกแล้วพลิกกลับมาทางด้านหลัง กดจุดที่ตรงกลางแล้วพับเป็นมุมสามเหลี่ยมในลักษณะนี้เลย จากนั้นพับมุมด้านล่างขึ้นไปเป็นมุมสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ เราจะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง พลิกกลับมาทางด้านหลังแล้วพับเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปพับสามเหลี่ยมด้านข้างเข้าชนขีดตรงกลาง เราจะทำแบบเดียวกันทั้งขวาและด้านซ้าย พลิกกลับไปทางด้านหลังแล้วทำเหมือนเดิม ให้เราพับมุมแหลมที่ด้านบนลงมา ให้เราพับเป็นสองทบแบบนี้เลย เสร็จแล้วให้เรายัดมุมสามเหลี่ยมเข้าไปในช่องรูกระดาษแบบนี้เลย เราจะทำแบบเดียวกันนี้ทั้งสองด้านและทั้งสองฝั่ง สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจสามารถชมคลิปเต็มที่ช่อง YouTube หมูหมีจัดให้ได้เลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายให้เราเป่าลมเข้าไปให้พองออก ใครจะใส่เป็นดวงไฟหรือก้านฟักทองก็ได้เลย